เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคอยู่แล้วก็นะครับผมนะฮะร้านพี่มีบริการเติมโรบัคแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมีทั้งกด game pass กด item ต่างๆนะครับผมนะขายไก่ตันรวมไปถึงทางด้านของการเติมโรบัคระบบ ไอ ดี Pass นะครับผมนะฮะโอ้โหราคาถูกมากเลยนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับผมนะเติมโรบัคระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมนะเราทำการเลือกจำนวนโรบัคที่ต้องการได้เลยนะครับผมนะฮะยกตัวอย่างเช่นสองร้อยตรงนี้นะผมนะฮะได้แปดร้อยโรบัคโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมนะก่อนเติมทุกครั้งเนี่ยกรุณาอ่านข้อความตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะว่ามีเงื่อนไขยังไงในการเติมบ้างนะครับผมนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมนะรอเพียงแค่เจ็ดวันหลังจากกดซื้อนะครับผมนะโรบัคก็จะเด้งเข้าตัวโดยทันทีหลังจากที่ทำการกดเลือกไปแล้วนะครับผมนะว่าจะเติมอะไรเนี่ยให้เราทำการกรอก ไอ ดี Roblox แล้วก็รหัส Roblox ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อไปเลยนะครับผมนะฮะหลังจากทำการกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมนะฮะเราสามารถเล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับผมนะเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมนะโรบัคก็จะเด้งเข้าตัวอัตโนมัตินั่นเองนะคุณผู้ชมฮะไม่ต้องกังวลนะครับผมนะว่าจะได้ของหรือเปล่าไม่ต้องกังวลว่าเราจะโดนเกรียนหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเติมกับร้านพี่เนี่ยไม่มีโกงไม่มีเกรียนล้านเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนนะครับผมนะเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนะฮะไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะไปเอ้ยโยสวัสดีครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้าดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะเราก็กลับมาเจออีกเหมือนเดิมนะครับผมนะกับรายการเส้นทางสู่สามสิบล้านนะครับผมนะก็จะเป็นรายการที่ราคาหัวนะครับผมนะด้วยผลต่างๆหมัดต่างๆดาบต่างๆนั่นเองนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้ก็เลยนำเสนอเป็นร่างของผลเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ให้กูได้เฮ้ยเดี๋ยวนะมันแปลกๆนะครับโอ้โห ping ก็ไม่เยอะนี่หว่าแต่ทำไมมันสะดุดวะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ไม่เข้าใจเลยนะครับผมนะกูตกใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะในคลิปวิดีโอนี้เราเสนอเป็นร่างของผล Dark กันแล้วกันนะครับผมนะเป็นสายผลนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะก็ combo กับเผ่าปีศาจเดี๋ยวได้ค่อนข้างที่จะดีเลยเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับผมนะเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับผมนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผมนะไอคนนี้มันห้าวอีกแล้วนะครับผมนะฮะปิ้ว โดนครับ ปิ้วอ่า ปิ๊บเออดูดครับจวบจะไปไหนจ๊ะดูดครับนี่ไม่ต้องวิ่งครับ ปุ้งเรียบร้อยอือหือตุยเย่ไม่ได้เดินอ่ะบอกเลยไม่ได้เดิน combo แบบอือหือแบบจับมัดเชือกอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนะฮะไอ้นี่มันไม่ยอมแพ้จริงๆนะครับผมนะฮะโอ้โหเขาไม่ยอมรับในฝีมือของตัวเองเดี๋ยวพี่จะกำราบปราบให้เรียบเลยนะคุณผู้ชมฮะคอยดูนะฮะนับหนึ่งนับสองนับสามดูดดูดดูดครับจะไปไหนดูดครับปิ้วอุ้ยไอ้เชี่ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนนะครับผมนะน้องเออ ulti คุณต้องมาแล้วล่ะนะครับผมนะน้องเฮ้ย โอ้โหใช่มันเป็น combo อะไรของมันวะ combo อะไรของมันนะครับน้องๆเฮ้ย ออกมาก่อนนะครับผมนะเราจะใช้ทางด้านของดาบจิเต้เนี่ยในการ combo ของเราเพื่อแบบว่าโดนดูดโดนอะไรอย่างงี้นะฮะโอ้โห เอาวะเอาวะปึ๊บจึ๊บดูดครับดูดครับปึ๊บปึ๊บจะไปไหนจ้าจะไปไหนเฮ้ยว่าโดนมอนโดนมอนโดนโดนมอนหรือเปล่าโอ้โห ดีนะไม่ล็อกมอนมึง โอ้โหโคตรเสียวเลยจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับผมนะถ้ามันล็อกมอนเนี่ยแย่เลยนะครับผมนะรองเฮ้ยเซิร์ฟนี้น่าสนใจนะครับเขามีการ PvP เกิดขึ้นตรงนู้นด้วยนะครับแล้วก็มีออกมาอีกหนึ่งคนเราจะคู่กับคนนี้ดีกว่านะฮะมานายกับเรามาสู้กันดีกว่านายเฮ้ย ping อย่างนี้พี่ชอบไอ้น้อง ping อย่างนี้พี่ชอบปึ๊บปึ๊บดูดจุ๊บจุ๊บเอ้ยสัตว์เอ้ยมึง ping หรือกูมึงไม่ได้เปิด PvP เนี่ย กูดูไม่ออกเลยนะครับผมนะตรงมาดูดีกว่านะครับผมนะตรงนี้น่าจะสนใจมากกว่านะครับเออน่าจะแบบน่าสนใจมากกว่านะครับ เรียบร้อยโอ้โหเชี่ยเสเลย ดูดครับผิดฉากให้ไรอือหือรัดช็อตเขาดีๆนี่เองอะครับน้องๆเฮ้ยเขาพร้อมว่ะเขาพร้อมว่ะเอ้ยได้เล่นเคียวด้วยเล่นเคียวด้วยแต่แต่เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้ยกูจะโดน combo ซะแล้วนะครับถอยก่อนใจเย็นดูเชิงเอ้ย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 ใจเย็นมึงเล่นพระเลยเหรอเฮ้ย ดูทรงแล้วไม่น่าใช่แล้วโอ้เล่นพระเลยว่ะเฮียแม่งเล่นพระเลยเหรอนายเล่นพระเลยเหรอโอ้โห กูว่าแล้วไงเล่นผลพระอย่างนี้ใครจะไปชอบมึง เฮ้ย โอ้ย ผลพระมึงต้องเจอผลมืดต้องไม่ต้องต้องไม่ได้เดินปิดตามันเฮ้ย โอ้โห โอ้ยเอ้ยผลพระแม่งเอาสูตรว่ะจุ๊บจวบไล่ครับโดนใบก่อนครับ ดูดครับอือหือจวบจวบ เฮ้ยไอ้เข็มกูจะตาย โอ้ยกูจะตายครับ โหผลพาแม่งเอากูสุดเหมือนกันนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเล่นยากว่ะคุณผู้ชมมันใช้เผาอะไรด้วยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอากูสุดเอากูสุด เอากูสุดเลย เอากูสุดเลยครับดูดิ มาดิ โอ้ย เขาแบบพยายามจะไล่เรานะครับอุ้ยเชี่ยวกูจะตาย กูจะตายเราต้องเล่นกับพื้นครับถ้าเราเล่นบนฟ้าเราค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ อ่าติดกับดักครับขอไล่วนหน่อยนะ ดูดครับ อุ้ย โอ้โหจะตายจะตาย โอ้ยมือต้องไวนะครับ เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยอือหือ ไม่แตกว่ะ มาไพ่ไม่ตายไพ่ไม่ตายดูดครับ ดูดครับเรียบร้อยผลพายังไงล่ะผลพาแล้วยังไงแค่นั้นเจอผลมืดคือไม่ได้เดินนะครับผมนะฮะไอ้เหี้ยแต่หัวใจกูเต้นแรงมากเลยไอ้เหี้ยเอาเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคุณผู้ชมฮะเฮ้ยไอ้นี่เป็นผลน้ำแข็งแน่นอนนะครับผมนะฮะปึ๊บดูดก่อนเลยจุ๊บจวบ ปึ๊บอ่า ดูดครับเอ้ยเฮียกูโดนแล้วกูโดนแล้วแช่แข็งเอ้ยด้าด้ากูรู้ทันรู้ทันครับแค่นั้นแหละเออ มาเดี๋ยวน่าจริงเข้ามาเข้ามาดิ โอ้โหเอาเชี่ยแม่งมีคนมาลากูปะเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นนะ
โอ้ยยังไม่มีคนมาล้าฉนเฉยเลยอะครับโอ้สุเพศว่ะเฮีย ใจเย็นดิ ทีละคน เฮ้ยเอ้า อ่ะดูดก่อนเลยจบเกมให้ไวครับจบเกมให้ไวครับ เฮ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งโดนเฉยเลย เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอ้โหปิดเกมให้ไวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับคือตอนนี้กูสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะผลปีศาจเชี่ยอะไรไม่รู้โคตรโกงเลย เออ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหนีโอ้ยเขาหนีได้คุณผู้ชม เอ้ยแล้วแม่งยังไงเนี่ยคือมันไม่ยอมเราด้วยเว้ยคุณผู้ชมฮะ โอ้โหให้มันสู้กันก่อนแล้วกันเนาะจังหวะนี้ค่อยๆแบบค่อยๆหลอยตะล่อมตะล่อมอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเล่นไป ดูดครับจวบๆตายแตกหนึ่งสวยพี่สวย ดูดครับอือหือ เอาอ๋อกูโดน combo แล้วหนึ่งโดน combo แล้วหนึ่ง โดน combo แล้วหนึ่งอ๋อ โอ้โหออกมาได้ครับกูกดย้ำๆจนแป้นพิมพ์กูจะหาแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์กูจะหักอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะจบยังไงนะครับผมนะเพราะว่าไอ้สองคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงทั้งคู่นะฮะ ไอ้ผลหนึ่งน้ำแข็งไอ้ผลหนึ่งจิ้งจอกนะครับ โดนครับอือหือ เรียบร้อยครับ อุ้ยไม่ตายเหรอวะ โอ้โหเสียดายครับ โอ้ยมีคนจะรอดเปล่า เฮ้ยน้ำแข็งตายว่ะดูเหมือนน้ำแข็งตายนะครับเฮ้ยน้ำแข็งไม่ตายเย็ดแค่น้ำแข็งไม่ตายครับ อุ้ยกูโดนเพิ่งมาโดนว่ะ โอ้ยออกได้ครับออกได้เปิดเผาแป๊บนึง เชี่ยแม่งอย่างเดือด โอ้โหอยากรู้ว่าศึกนี้มันจะจบยังไงนะครับผมนะฮะเล่นเป็นสามเศร้าเลย ถูดครับแตกหนึ่งลัดสวยงามมาก เรียบร้อยแตกสองโอ้โห อยากรู้ไหมว่าจบยังไงจบแล้วนะครับผมนะตอนโอ้โห กว่าจะจบได้เล่นเอาสกูเมื่อยตูดเลยนะคุณผู้ชมฮะโอ้โหยอมใจเลยคุณผู้ชมโอ้โหเซิร์ฟดีแม่งเวลากูออกนั่นแน่เซิร์ฟดีแม่งเถื่อนจัดเลยนะครับผมนะฮะขนาดกูแค่ก้าวออกไปนิดเดียวนะครับผม แม่มันใช้ skill ใส่กูซะแล้วนะครับผมน้องๆครับโอ้แต่แต่แต่ไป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 มาไหนจะมึงมาได้มึงมาโอ้ยใช่แม่งเอากูสุดกูจัดเลยอะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บอ้าวชิบหายเร็วชิบหายเร็วช่วยด้วยโอ้โหออกมาได้ออกมาได้ตาตาตา combo อะไรของมึงแม่ยังไม่ทันไรเลยเหี้ยแม่งเล่นกูซะแล้วนะครับมา จังหวะนี้ครับ อือหือโดนก่อนเลยครับน้องๆดูดจวบๆเอ้ยไม่โดนว่ะโดนโดนเป้าขึ้นไปข้างบนก่อนใจเย็นเออไม่ยากหรอก นี่ไง <laughs> กด skill ค้างกูก็ค้างได้เออจะตายนะนั่นน่ะจะตายนะเออบอกก่อนนะครับผมนะฮะให้เขาได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับทำไรทำไรเห็นนะเขินนะเขินหรือเปล่าดูดก่อนจุ๊บๆอือหือ มาดูดจะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าฟันหัวแม่งนี่ เป็นยังไงล่ะเห็นนะพี่มีปลดเข็นอยู่อ่ะไม่ต้องกลัวหรอกพี่ไม่ตุยเย่หรอกครับน้องๆว้าวมีเด็กตีโดฟาว่ะน่าจะเป็นเด็กใหม่หรือว่าอาจจะเป็นผู้เล่นเก่านะครับผมนะฮะน่าจะรู้ว่าเฮ้ยโดฟาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจัดให้นะครับผมนะน้องๆดูดก่อนเลยจับก่อนจุ๊บจุ๊บปึ๊บอ่าเอ้ยโดฟากู โดฟากูไอ้เชี่ย โดฟาเหรอโอ้โห ไอ้เชี่ยเฮ้ยกูโดนโดฟาเล่นแล้วปึ๊บปึ๊บอ้าวมีคนพามาอยู่ตรงนี้ว่ะเอ้ยยังไงวะเอาฮาคิกูไม่เปิดล่ะ ดูดก่อนเลย เอ้ยมึงมึงดูดฮาคิกูได้ไงเฮ้ย ใจเย็นดูดฮาคิกูได้ไงครับแค่นั้นแค่นั้นแหละโอ้โห หมื่นหกเจาะเจาะนอนเนาะเลยนะครับผมน้องเออคือเดี๋ยวนะครับผมนะ <laughs> ประเด็นคือกูกูจะกลับยังไงเนี่ยนะครับผมนะมาฆ่าเขาถึงนี่แล้วประเด็นคือกูกลับบ้านยังไงนะครับผมนะช่างมันเถอะนะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับผมนะที่รับชมวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมนะขอบคุณมากจริงๆนะครับผมนะที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันนะครับผมนะคุณผู้ชมนะโอเคในคลิปนี้เราไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับอย่าอันติหลุมดำขามุย
So you're still thinking.